D-BT07 กันแบบรีบๆหน่อยนะครับผมก็สีเทา CEO เจอกับของใหม่ยูทเบิร์กนะครับโดยที่ยูทเบิร์กเริ่มก่อนเริ่มได้เลยนะครับ
ผ่านครับ
CEO นะครับผมบ้านหมาสุ่มนะจ๊ะ เขาบอกว่าบ้านหมาสุ่มนะจ๊ะไม่ได้มีในกล่อง
ไม่การ์ด
ไม่กลับครับ
นะจ๊ะ
ตายซะคิพลัง
อุยชี้พลังด้วย เข้าเทิร์นจัว
ทิ้ง
ไปครับ โซหนึ่ง เปิดสาม
เอาแล้วเกรดหนึ่งถ้าไม่ได้หาออเดอร์ใช่ไหมต้องเกรดสองเหรอ
ต้องโดนทับ
อ๋อเกรดสองโอเค
เกียร์หนึ่ง
อะไรไม่คล่องเหรอ
ไม่เรียกไว้ลั่นเลย
<laughs>
ชีวิตเศร้าเกิน บาสหนึ่งโซหนึ่งครับ
อย่าแร่งร่างแห่งการสูญเสียตา
สองสาม
สุดเสียตา
เฮีย ชีวิต ไม่เรียกครับ
นี่เนี่ยเห็นไหมอันนี้ตาสองข้างอยู่
อ๋อใช่
เฮ้ยโซให้ดูของดี
เฮ้ย
ใช่
อ่ะอันนี้สับกอง
อันนี้เป็นหนุ่มน้อยอยู่เลยอันนี้หนุ่มใหญ่ไหม
หนุ่มใหญ่
อาซเวียเซงไม่มีอะไร
ฟังดูเกย์ว่ะ
หนุ่มใหญ่
<laughs>
ไม่ติดว่ะ815 อ่ะ เฮ้ยหยิบได้แต่ยูนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยไม่เจอเหี้ยอะไรเลยชีวิต เสียบาสเปล่าเลยไม่เจอเลยเลยอันนี้ก็
จริงเหรอ
จอกว่ะ
ไม่เจอ สองกับหนึ่งเจอศูนย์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 
อ๋อครับ
อันนี้ก็ไม่เจอยุทธเนี่ยเสียเปล่าเลย
เฮ้ย ก็จอกว่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ต้องต่อให้พี่ภูมิบ้างดิ
ต่อให้ หมื่นก่อนเลยแวน
ต้องมือเลยเหรอ
ตีดับฝันไหม
ที่ดับฟัน
ไม่การ
ที่ หมื่น
เยอะเกินการ
หมื่น ผ่าน
เฮ้ยจิกดับว่ะ
เอ้ยแล้วมันไม่ปล่อยก่อน
<laughs>
นั่นดิ
เออนั่นดิ
ได้ไปบอกกูโกนะ
แล้วบอกได้ยังไงไปก่อนแล้ว
ในนี้เพลงอะไรนี่ไม่เห็นดังเลย
เออ
เดี๋ยวเปิดเพลง NC แป๊บนึงนะครับ โอเค
อ๋อถูกไลท์เกรดสอง เลือกการ์ดโบได แต่ อ๋อใช่
เอ้ยไม่เซียนเหรอ
ไม่เสียเหรอ
ลืม เจ้าของร้านทักเมื่อกี้ผมลืมทุกอย่างแล้วจะทำอะไร
<laughs>
อ๋อเมื่อถูกไรทับกูลงวอเตอร์ก่อน นี่
อุ้ยบ้านหมา
บ้าหมาต้องฟออย่างเดียวนะจ๊ะสุ่มลังกองอย่างเดียวจ้า ถ้าถามว่าจะได้ยังไงก็แค่มาซื้อเย่สีจากที่ร้านเราแถมให้เลยนะจ๊ะ
โซบลัสหนึ่งเครื่อง
แล้วผมได้อะไรไหม
ไม่ได้
น้องไม่มีต้องสุ่มไง
ไม่มีเหลืองเลยเหรอ
ก็เหลืองต้องสุ่มอะไรอ่ะ
มีเอ้ยอย่าเลย แวนการ์ด
เข้ามาเลยดีกว่า
แต่รอนจั่วสมมุติ
เกณฑ์หนึ่ง
อ่ะสมมุติทิกเทคนะ
อ๋อทั้งสองฝ่ายเป็นทิกเทคนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ
อ่ะอันนี้20
เขามีประมาณ200 deck นะครับไม่สามารถทำทิกเทคได้ทุก deck อยู่แล้ว
ไม่ทำได้ผมแค่ชอบหน้าตาเลย
15
<laughs> จบ
อ๋อแล้วจะกลับไปอยู่ในช่องออเดอร์
ชีวิต ไร้สาม มือเน่าจังวะ
เรา
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
ถือว่าขายซีโอไปถ้าเกิดน้องมือเน่า
นั่นเน่าแล้วเว้ย
เน่า
เอาเถอะ
เทคแวนหลุดไม่ได้ด้วย ไม่เสี่ยงดีกว่าอ่ะมาแบทเทิลครับ
ก็มาดิวะ
3 2 3ไม่มีคนเข้ามา อ่ะแวนเลย
ไม่กล้าครับน้อง
ไรทิกเกอร์เช็คเกตหนึ่งเกตหนึ่งเกต
ไม่นะ
รีโวเดฟ
เอามาแล้ว
เข้าโซ่บาสหนึ่ง
ร่างกินคลอโรฟิล
3 2ตี18
33มิด
เช็ค3 15
เยอะไปไหนอ่ะผักกาด
15 20,000 28
เยอะไป
ผ่านเทิร์น
เฮ้ย final turn ว่ะถ้าขนาดนี้
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
จะประกาศ final เลยงั้นเหรอ
แน่นอนเมื่อถูกไรกินหนึ่ง หาออเดอร์หนึ่งใบ
ออเดอร์
เมื่อตกสุสานกลับมา มี เคาน์เตอร์บลาดีทายตัวเอง เปลี่ยนร่าง เป็นป้อมปราการเคลื่อนที่มหาวินาศทำลายล้างไฟชุดแม็กซิม ชื่ออย่าง
เรียกชื่อยังเหนื่อยเลย เฮ้ย ไม่เกี่ยวไอ้เพอด้วย
แน่นอน13แวน
Interceptor
เดินเครื่อง
เท่าไร
เดินเครื่องนี้ลบ 5,000 ฝ่ายถือว่าแนวหน้าพี่บวกไป5เลยแล้วก็เคาน์เตอร์บลาสเด้ง1ลง ก็ไอ้นี่เห็นการเดินเครื่องบวกไปอีก 5,000 23 ไปเลย
ไม่กัด
ตายซะ กักหมามา
ต่อ
28เออใช่ไอ้นี้ตอนเดินเครื่องดีทายอีกฝ่ายหนึ่งใบด้วยไอ้นี่
เฮ้ย
อ่ะตีแวนต่อ กลับไปจบเฮ้ย
ก็เดินจัว ไม่มีเพอร์โซนา
ไม่มีเพอร์
เทคแวนทิ้งมือหนึ่งเปิด3 1 2 3หยิบรูท
มันจะเท่าไหร่กันวะ
ที่เหลือเรียงใต้ เทคโซหนึ่ง โดดลงมา
อะไรฮะ
ไอ้โรคจิต
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งโซบลัสหนึ่ง ไว้ข้างนี้ เปิดอีกสามหนึ่งสองสาม ทำได้ดี สับกอง ไม่มีแม้แต่เกณฑ์หนึ่งสองสามให้หยิบหรือจุดหรือว่าลง
อะไรนี่ จะไม่มีตั้งแต่ แรกจนจบเลยเหรอ
ชีวิตมันเศร้าก็แบบนี้แหละ
เออทิกสวยเกิน
มือมี
แค่5ใบเช็ควืดเลย
แค่5ใบด้วย 23,000แวนการ์ด
ดอกไหนมันจะเป็นครีวะ
ดอกนี้แหละเช็คคี
เชื่อมัน
ไดรเช็ค โอเวอร์ทริกเกอร์ ให้ข้างนี้ครับ
เก่งเด็กกูอะ
ข้างนี้ แล้วก็
แต่อย่างนี้เป็นเกรดสองนะ
ได้จวนหนึ่งได้จวนหนึ่งไหม
กับพีเป็นสามได้จั่ว
จน
บายด้วย
มันแทนการ เช็คออกมา
บายข้างนี้เปล่า
เอ้ย
คีตีคอนทิกเกอร์
อุ้ย
คีข้างนี้พลังข้างนี้
ฮะ
แน่นอนว่ารีโวดิส กัส
โอเวอร์นะ
ทิ้งมือหนึ่ง
เมื่อกี้พี่บูพีจีเหรอ
อ่ะพีจี
อ๋อ
ทิ้งมือหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
เพราะงั้นดอกนี้ปล่อยแล้ว
บวกหมื่นคริบวกหนึ่ง สามสามสองคี แวนการ์ด
ร้อยล้านให้ใครนะเมื่อกี้ให้ข้างใช่ไหม
หนึ่งไร อะไรให้ข้าง
เออ
อ่ะ การ
อ๋อโอเวอร์เหมือนกัน
อ๋อได้บวกหนึ่งไม่อันนี้คีเดียวคีเดียว
มิดไหม มิดไหม
อ๋อขี้เดียว
พี่บูเดี๋ยวไปดึงนะหนึ่งดูก่อนลืมไปร่างนี้ไม่บวกคีต้องร่างนู้นอ่ะ100 ล้านไปก่อนเลยสองคี
อ่ะงั้นไม่การ
เอ้ยสองขีดนะ
สองคี
แล้วคิดว่า50,000การได้เหรอ
ไม่พอ
ฮิว
ก็ฮิวกลับดิวะ ฮิวกลับ
ฮิวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้ทำไมกูไม่เอาข้างนี้ตีก่อน
ตอนแรกน้องฮิวได้ไหมน้องมีห้าเหรออ๋อแล้วพี่บู
ผมมีห้า ไอ้เหี้ยข้างนี้เบากว่าทำไมไม่เอาข้างนี้ตีก่อนวะ
ไฟนอลฮิวด้วย
ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว
ชีวิต อ่ะสามสาม เอ้ยเดี๋ยวหนึ่งทิกสี่สาม
มิด
ตี 20,000 2838แวนหนึ่งได้
โอ้38
ของพี่บูเท่าไหร่อ่ะของพี่บูยี่
23 3ไม่พอเดียวไม่การ
ยี่
ยิว
กี่โกง
เอาไม่พอนะครับเสียดายนิดเดียว